แรนดอม 1 นาทีมีคำตอบกับ Minerva tarot ฮาโลวีนนี้มีอะไร เป็นเรื่องความรักนะคะ เป็นจังหวะของความคิดถึงการรอคอยใครสักคนที่เหมือนกันมากๆ หรือว่าเป็นรักทางไกล อาจจะมีความรู้สึกอยากควบคุม อยากที่จะไปทัชความรู้สึกรัก อยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ แต่ก็อาจจะติด friend zone หรืออาจจะติดความสัมพันธ์เก่าที่มันยังซ้อนทับอยู่ มันเลยมีความรู้สึกเรื่อยๆ เฉยๆ เฉยๆ ด้วยความไกลกันด้วยปัญหาโควิดด้วยอะไรด้วย แต่จังหวะนี้ขอให้เชื่อค่ะว่าไทม์ไลน์ที่สวยงามมันมีเสมอ แม้ตอนนี้ยังดูว่างเปล่านะ แต่ขอให้เชื่อศักยภาพข้างใน และตื่นรู้ด้วยหัวใจที่มองโลกอย่างเป็นจริงนะคะ เราไม่ซีเรียสนะ เพราะว่าทุกอย่างมันจะเบ่งบานในเวลาที่ใช่ ดังนั้นฮาโลวีนแห่งการรอคอยความรักนี้ขอให้ดูแลใจ ดูแลกายตัวเองไปก่อนนะคะ แล้วเชื่อว่าคุณจะได้พบความรักดีๆ ในเวลาที่เหมาะสมอย่างแน่นอน